ป้าดพี่น้อง ถือว่าถือเบื่อน้ำก็มีแหละเนาะ แต่เช้านี่ได้ไล่อยู่บ่
ได้ได้ ได้ปลาใหญ่
เช้านี่ป้าใหญ่ตอนนี้มัดแล้วป้าใหญ่เนาะ
ปลาใหญ่จักโตเลยปลาใหญ่ ปลาใหญ่ใหญ่สุดแล้วว่าปลาซิวนี่ปลาใหญ่
นี่ป้าใหญ่พี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าถือเมื่อน้ำเนาะ
เออเขาเอาเมื่อนำ
เขาเมื่อน้ำ บ่าวสัญญากับบ่าวลามาบ่ทันพี่น้อง
มาบ่ทัน
โดยมาบ่ทัน ป้าดพี่น้องถือว่า คนลายมืดบานพี่น้องมืดบานบึกถงเนาะ นี่พี่น้องภาพบรรยากาศ ตึกแฮสอนสะดุง ป้า ไปได้อายมันอยู่บ่อาย ได้อยู่บ่ไปใหญ่
บ่ได้
บ่ได้ แต่เช้านี้ได้บ่เช้านี้ ได้จักโตเช้านี้
ได้ปลาตัวเดียว
ปลาตัวเดียว ถือว่าแห่ประมาณเนาะ แห่ประมาณ ผู้ใดไล่ก็ได้ไล่หน่อยเนาะ ป้าพี่น้องมันบ่มีมันบ่มีใหม่บ่
บ่บ่มีไหม
บ่มีตึกหาวเลย บายพี่น้อง เจ้าได้สัตว์ได้ไล่บ่เจ้า
ได้
บ่ได้ มาบ่ทันเช้านี่
มามาบ่ทัน
แม่นมาสาย
เมื่อหมดแล้ว
เขาเจ้าเมื่อหมดแหละ
ก็เจ้าได้แล้วก็เจ้า
บ่
เต็มกระเตอะเต็มกระตาเต็มคอ
แม่นป้าพี่น้อง ภาพบรรยากาศ
คนลายเศร้านี่นะเต็มนอง
พี่น้องทั้งบ้านบึกถงพี่น้อง น้องร่วมบ่เอื่อยนี่
อันนี้น้องร่วมอันนี้น่ะ
น้องร่วม
ป่าปลาเดือนสาม
ครูปี้บ่แนวนี่ เออครูปี้เด้อพี่น้อง
ค่ะแต่เก้าโมงฮอดบ่ายโมง
เดือนสามบ่งไม้ซ้ำคำเนาะมื้ออื่นบ่หรือมื้อนี้
วันนี้ช่องค่ำ
มื้ออื่นเนาะ แม่น
มือช้ำข้าม
เออ เบิ่งสิพาหาสัมภาษณ์ว่าเขาเจ้าได้อยู่บ่ เอาหน่ะแม่เอาหน่ะแม่ โอ้ย ไปได้อ้ายได้อยู่บ่ได้จักโตอ้าย
ได้เยอะแต่เช้าผม
แต่เช้านี่ได้ไล่บ่
เออ
เออ เอาหน่ะแม่ป้าขึ้นฮะ ป้าดพี่น้อง เขาเจ้าเอาเนาะ เบิ่งนี่ คือเมื่อ นำเมื่อไหร่ ถือว่าผู้เต็มตาเต็มของตอนนี้เขาเจ้ามาใหม่เนี่ยเนาะ คนลายเลยพี่น้อง
เฮ้ยสูบยาเข้าไปเบิดความหนาว
เศร้าหนาวเลยบ่
อาโธ่
เห็นแหละทั้งน่ะ
ไฟกับบุลุก ลมแห้งเลย
ไปได้พอหนาวแห้งบ่ได้นี่ฮะ
หนาว
ได้ไล่บ่เช้านี่
บ่นะได้บ่
ได้บ่ไล่คนไล่เกินเนาะ ครูปี้แน่นี่บ่ บืนถือว่าบุญใหญ่เนาะ มีวงมาลงบ่บ่ บ่มีเนาะ ป้าดเถอะพี่น้อง ผู้ป้าเขาเจ้า โอ้ ถือว่าม่านเติบเนาะทางนี้ มันอยู่เว้ยพอ
เออมันอยู่ได้
มันอยู่
เออมันมัน
เออนี่เขาเจ้าตึก
มันมันงอมแบบนี้จะกุ้ง
กุ้งบ่กุ้งบ่อยู่ตำแคมฮะ
กุ้งกุ้งนี่
เออ
นี่ กุ้ง
มันอยู่ตำแคมเนาะ
อืม
เห็ดสวิงใหญ่ๆบ่ได้บ่
ได้แท้สิไง
เออ
เดี๋ยวนี้
มันขึ้นเนาะ
มันนอนอยู่นี่
เขาเจ้ากวนลายเอานะแม่ฮะ เรียบร้อยบัดนี้ ป้อป้าเขาเจ้าคือบ่สอนบ่นะ แต่โคบๆอยู่
ก็ไผหนาว
ไผกะนาวเนาะ แม่น
โอ้ยเขาเอาขึ้นปักใหญ่
ป้าไหน ป้าเถอะเนาะ เจ้าได้ไล่อยู่บ่เสานี่ เออ ภาพบรรยากาศในน้องพี่น้อง ผู้เมื่อผู้มาเนาะตอนนี้ น้องลบเขาเจ้าถือว่าเขาเจ้าเอาคู่ปี้เนาะ หนาวแห้ง หนาวแห้งวะตอนนี้ โอ้ เช้านี้ได้ไล่อยู่บ่ไอาย
ใช่พวกนี้คนบ่มาแต่เท่า คนบักละลายเต็มน้องแล้วพวกนี้ ป้าเขาได้ผู้ละครึ่งสอบครึ่งสอบ
เช้านี้หันไหน คนละเครื่องสอบพู
แม่น
ตอนนี้เขาเจ้าเมื่อเมื่อแล้วเนาะ
เมื่อหมดแล้ว
แม่น
ป้าก็หมดแล้วนี่น้อง เหลือแต่พวกบ่ได้ป้านี่
<laughs> พวกว่าได้ป้ามาน้ำลังบ่
พวกบ่ได้ป้า
เออ ผู้เก่งก็เก่งได้เนาะพวก
เขาเก่งเขาเมื่อหมดแล้ว
พวกแห่นเข้ามาเนาะ
มันหลายคนป้าก็หลายตอนนี้
แม่นแหละ ป้าไหน ป๊อ
มันหมดแล้วป้า
ดโธ่ สอดเด็ดขนาดเนาะ
หนาวก็หนาวเลยเลย โอ้ยจนเขาเอาขึ้นเมื่อไว้
จนเช้าแล้วตีพอไปเจ้าฮะ
โอ้ยเขาได้เพิ่งสอบเลย
เจ้าได้เครื่องสอบ โอ้ถือว่าตึงเกินเนาะ
หลายคนเนาะ
บาดในบ่าวสัญญากับสิกลับเลยพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าตึกอยู่แบบนี้คูปี้เนาะ จบคลิปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องขอขอบใจ